สวัสดีครับ ลุงยอเองนะ วันนี้เราจะมาพูด ถึงเกี่ยวกับการเลือกปั้นตัว ยู อาร์ การเลือกปั้นตัว ยู อาร์ เนี่ย เราควรจะพิจารณาอะไรบ้างสำหรับการที่เราจะเลือก ตัว ยู อาร์ สักตัวเนี่ยมาเข้าทีม อย่างแรกคือเราต้องดูตำแหน่ง อย่างที่สองคือก็ต้องดูพลัง พวกพลังโจมตี เลือด โล่ skill combo skill ultimate แล้วก็ passive แล้วอีกอันหนึ่งก็คือดูจาก รีวิวจากช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขารีวิว ตัวที่เรา เลือกจะปั้นไว้แล้ว ต่อไปมาดูทีมว่าเราควรจะจัดทีมแบบไหน เราถึงจะได้เลือกตัว ยู อาร์ ที่เราต้องการเอามาใส่ทีมได้ถูก อย่างแรกก็คือจะมี ตัวแถวหน้าแถวหลัง แล้วก็จะมีสายดาบ สายโล่ สายรองเท้า อ่า ถ้าเป็นแถวหน้าเนี่ย สายรองเท้าเนี่ย ถ้าเจอ สายดาบ แถวหลังฝ่ายตรงข้าม ตีเนี่ย จะ จะแพ้ทางก็คือจะเลือดจะลดเยอะ แล้วก็ตายได้ง่ายกว่าที่จะเป็นโล่ ส่วนโล่เนี่ย ถ้าเป็นแถวหน้าเนี่ย ก็จะเจอพวก carry ฝ่ายตรงข้ามตีเนี่ย ก็จะเลือดลดได้เยอะ สังเกตว่าถ้าเราเลือกแท้งแถวหน้าเนี่ย เป็นสายรองเท้าเนี่ย เวลาเจอพวกสายดาบตีเนี่ย เลือดจะลด มากกว่าสายรองเท้าตี เพราะว่า มันจะแพ้ทางกัน ส่วนตัวหลัง แถวหลังเนี่ย ก็จะมีทั้งสาย รองเท้าและสายดาบ แล้วแต่เราจะจัดทีมเจอคู่ต่อสู้ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้ามีสายรองเท้าอยู่แถวหลังเยอะ เราก็ควรจะมีสายดาบไว้ด้วย เพราะว่าเราจะได้ล้มแถวหลังฝ่ายตรงข้าม ต่อไปเรามาดูว่าเราควรจะพิจารณาทีม อย่างไร ในหกตัวนี้ อย่างแรกที่ลุงคิดไว้ก็คือตัวแรกเนี่ยต้องเป็นแท้งยืนนานๆ ยืนถึกทนนานเพื่อให้แถวหลังเราเนี่ย จ่าย damage ได้ โดยไม่ไม่ตาย ตัวต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นตัวสถานะ ก็คือจ่ายพวกสถานะโกลาหล ใบ้ อัมพาต ตัวต่อไป จะเป็นตัว heal ตัวนี้สำคัญนะ ถ้าเราจะยืนนานๆ หรือว่าเราเจอทีม speed เนี่ย เราต้องมีตัว heal น่าจะขาดไม่ได้เลยสำหรับทีม ส่วนแถวหลัง ก็จะมีตัว buff damage ให้เพื่อนร่วมทีม แล้วก็จะมีตัว damage หลัก ทำไม ลุงถึงจัดทีมแบบนี้ให้เราดู ตัวแรกเนี่ยอุนคิโอล่าเนี่ย ultimate เนี่ยลดป้องกันศัตรู แล้วก็ลุงอ่ะจะใส่เป็นเพิ่มสถานะด้วยก็คือจะใส่ soul ช่องที่สามเนี่ยเป็น soul charge ก็คือเวลา ulti อ่ะ มันจะมีโอกาสติด ติด stun ทำไมถึงเลือกใส่อุคิโอล่าเพราะอุคิโอล่าเนี่ยมัน ulti โดนทีเดียวหกตัวมันมีโอกาสติดมากกว่า ตัวที่ ulti โดนสองตัวสามตัว ลุงเลยเลือก ใส่ให้อุคิโอล่าเพราะว่าจะได้เพิ่มสถานะไปด้วย ตัวที่สองเนี่ยเป็นเนม เนมนี่ก็เป็นแทงมีสถานะด้วยก็คือ skill combo เนี่ยจะติดโกลาหล แล้วก็สามารถช่วย กันเพื่อนตายเนี่ยได้สองรอบ ลองไปอ่านดูนะครับ พวก skill passive ต่างๆของตัวละครแต่ละตัวเป็น tank support ส่วนตัวต่อไปเนี่ยอิโนเอะ เปิดมาเนี่ยถ้าใครปลุกอาวุธแล้วเนี่ยก็จะมีมนุษย์หิมะสองตัวเนี่ยตุ๊กตามนุษย์หิมะสองตัวเนี่ยอยู่บนศีรษะนะกันเพื่อนตายแล้วหลังจากอิโนเอะเนี่ย ultimate ก็จะมี ตุ๊กตาหิมะเนี่ยกลับมาอีกสองตัวก็คือกันเพื่อนตาย ส่วนลูเคียนี่ก็คือหลังจาก ultimate เนี่ย buff attack ให้เพื่อนเนลนี่คือเปิดมานี่ยังไม่ต้องทำอะไรก็ฝ่ายตรงข้ามก็เลือดไหลแล้วแล้วก็ครบเครื่องมี stun แล้วก็เบียคุยะพอเอาเนลใส่มาเนี่ยคู่ต่อสู้เลือดไหลเนี่ยเบียคุยะ ultimate เนี่ยเพราะว่าเป็นสายมังกรฟ้าเนี่ยมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโดน damage แรงขึ้นเพราะ passive ทีมลุงที่จัดก็ประมาณนี้สรุปก็คือทุกทีมที่เราจัดเนี่ยอาจจะเคมบาจิสามทีม หรือว่าชิงแชมป์โลกห้าทีมเจ็ดทีมเนี่ยหลักๆก็คือจะมีแท้งมีตัวสถานะแล้วก็จะมีตัว heal แล้วก็มีตัว buff damage แล้วก็มีตัว damage ต่อมาเรามาดูตัวไหน ที่ควรปั้นและควรข้ามของตัว ยู อาร์ นะครับมาเริ่มที่ตัวแรกเลยซุนซุย ลุงว่าข้ามนะครับถ้าใครอยากเอาไปสู้เคมปาจิช่วงแรกๆเนี่ยดีมากครับ ตีแล้วเลือดเด้งก็มีโอกาสได้แชมป์ถ้า ถ้าเลือกซุนซุยมาใช้ช่วงแรกๆตัวที่สองเนี่ยปู่ปู่เนี่ยลุงมองแค่สองดาวก็พอเพราะว่าหลังๆเนี่ย damage ไม่ได้แรงเลยเป็นได้แค่ตัวสถานะคือลด fury กับทำให้ stun ตัวต่อไปอุนคิวล่า วี หนึ่ง ลุงมองว่าตัวเนี้ยก็ควรจะแค่สองดาวก็พอเพราะว่าไม่มีสถานะแล้วก็แท้งมันมันยังไม่ครบเครื่องพอก็หนึ่ง หนึ่งก็ดีช่วงแรก ulti ตีเนี่ยจะเพิ่มเด้งเลือดตัวเองไม่มีอะไรไม่ได้ช่วยเพื่อนร่วมทีมอะไรมากแค่ยืนรับเท้าลุงมองว่าควรจะข้ามนะไม่ควรไม่ควรปั้นโทชิโร่ลุงมองว่ามัน มันจะ tank ก็ไม่ tank มันจะ damage ก็ไม่ damage ลุงมองว่ามัน มันจะเสียสล็อตเสียสล็อตยังไงก็คือ ถ้าเราเอาไปยืนหน้าเนี่ยมันก็ไม่ถึกแล้วมันก็แค่ตอน ultimate เนี่ยลุ้นติดแช่แข็งถ้าเราเอาไปยืนแถวหลังก็ไม่ได้เป็นตัว buff ให้เพื่อนร่วมทีมมากมายอะไรนักแล้วก็ ไม่ใช่ตัว damage มันกลายเป็นจะเสียสล็อตฟรีๆไป มันเป็นตัวไม่สุดสักทางลุงมองว่าควรจะข้าม เพราะว่าหลังๆอ่ะมันจะมีชิรายุกิเนี่ย ก็คือ ultimate เนี่ยแช่แข็งเหมือนกัน แล้วก็เป็นแท้งแถวหน้าถึกมากๆ ต้องอดใจ ลุงคิดว่าแค่สองดาวก็พอ ทุกตัวควรจะเก็บนะครับ อย่างน้อยสองดาว เพราะว่ามันจะลิงก์ความสัมพันธ์ ตัวต่อไปเนี่ยไว้อิจิโกะ ลุงมองว่ามันควรจะปั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสือขาว เสือขาวเนี่ยหาตัวดีๆ แล้วก็ใช้ได้นานๆ ยาวๆเนี่ยน้อย ลุงมองว่าควรจะปั้นนะครับสี่ดาวห้าดาวไปเลยครับ เพราะว่าถึงหลังๆมันจะ damage สู้เพื่อนพวกซันเงสึหนุ่มไม่ได้เลยพวกเนี้ย แต่มันก็ยังเป็นตัวสถานะ ก็คือใส่โซขนนกเนี่ย passive มันก็มีโอกาสติดสถานะอยู่แล้ว พวกติดใบ แล้วก็ใส่โซลุด fury ไปอีก ก็คือทั้งใบทั้งลด fury ควรจะปั้นเอาไว้ไต่หอด้วย ตัวต่อไปอ่ะเป็นเนล เนลตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เพราะว่าครบเครื่อง ulti ก็แรง แถมมี stun หลังจาก ulti เปิดฉากมาเนี่ย ถ้าปลุกอาวุธนี่ก็เลือดไหลเลย จับคู่กับพวกเบียคุยะ พวกสตาร์ เพราะว่าเป็นตัวหลักของลุงที่ใช้ไต่หอเลย ตัวแบกในหอคอยต่างๆเลย ตัวต่อไปนอยโทล่า จริงๆไม่ควรปั้นนะครับ มันมีแทงที่ดีกว่านี้ แต่ว่าถ้าใครอยากเอาไปไต่หอก็สี่ดาวครับ passive ตายแล้วก็เป็นอมตะ มันช่วยรับเท้าให้เพื่อนไต่หอผ่านได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าอดทนรอหน่อยปั้นแท้งดีๆ ถึกๆมันก็เอามาใช้แทนนอยโทล่าได้ แต่ถ้าใครอยากไต่หอเร็วอะไรก็สี่ดาวครับ เอา passive ไปไต่หอ ตัวต่อไปเนี่ยอุคิโอล่า อุคิโอล่าเนี่ยควรปั้นเลยครับ เพราะว่าก่อนที่จะมาถึงอุคิโอล่าเนี่ยมันเป็นทีม speed ใคร speed มากกว่าก็คือมีโอกาสชนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พออุคิโอล่ามาเนี่ยมันจะมีหอหอเต่าของอุคิโอล่าพอครบตามที่เขาบอกอะเวลาเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ยเลือดมันจะเด้ง มันจะทำให้เรายืนได้หลาย turn ขึ้น ทีม speed เนี่ยจะมีบทบาทน้อยลงเพราะว่าอุคิโอล่ามา ไม่มีแบบ turn แรกตายหมด turn สองตายหมดเนี่ยมันจะมีการยื้อเรา ultimate กลับได้ ลุงก็ใช้เยอะในการไต่หอ ตัวต่อไปกิมจอ กิมจอเนี่ยลุงมองว่าปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ แต่ลุงดูมันก็แรงนะ แล้ว ulti ก็มีลด fury ด้วย ก็อันนี้แล้วแต่ชอบ ถ้าชอบก็ปั้น ถ้าไม่ชอบก็สองดาว ตัวต่อไปอ่ะอิจิโกะฮอลโลตัวนี้ลุงมองว่าครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะ ulti ก็ขโมยป้องกันดูดเลือดด้วย skill combo เนี่ยมีโอกาสติดเลือดไหลแล้วลด fury ฝ่ายตรงข้ามด้วย fury ฝ่ายตรงข้ามลดเนี่ยก็ ulti กลับมาหาทีมเราไม่ได้ ตัวนี้ลุงมองว่าก็โอเคนะ ดีมากๆตัวหนึ่งเลย ใช้หนึ่งหนึ่งก็ดีนะ ตัวต่อไปเนี่ยซาเอลอพอลโลก็คือมายุริร่างสองนี่เอง ถามว่าควรปั้นไหมลุงว่าควรจะข้ามนะ หลังๆนะมันเราต้องเลือกตัวแท้งดีๆแล้วอะตัวที่มันครบเครื่องครบเครื่องหน่อย ตัวนี้ก็ไต่หอก็ดีนะ มันมีสองชีวิตเหมือนมายูริแต่แล้วแต่ถ้าคนอยากได้ชอบก็ปั้น ไม่ชอบก็ไม่ปั้น แต่ลุงลุงลุงไม่ปั้นนะ ลุงมองว่าเปลืองเศษแดง ต่อไปเป็นฮาริเบล ฮาริเบลนี่ลุงก็ไม่แนะนำปั้นนะ ถึงจะเป็นเสือขาว เพราะมันตีแถวหน้า แถวหน้าเนี่ยแท้งเขาถึกๆเยอะ ตีเขาไม่ลงหรอก แต่ว่าดีแค่เอามาตายแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนเนี่ย ลุงมองว่ามันเป็น passive ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวเองตายแล้วไปเพิ่มเลือดเงี้ยมันไว้ใช้ไต่หอมากกว่า แต่ถ้าสู้กัน พี วี พี เงี้ยเรา ตายแล้วไปเพิ่มเลือดเท่ากับเราสู้ห้าต่อหกเงี้ยมันก็ไม่ค่อย work ลุงมองว่าข้ามนะไม่ไม่ควรปั้น ตัวต่อไปเนี่ยบาลากัน บาลากันก็ ดี ถึกก็อันนี้ชอบก็ก็ปั้นนะ ไม่ชอบก็ข้ามแต่ลุงลุงไม่ปั้นเพราะว่าลุงเก็บเศษแดงไว้ไปใช้กับตัวที่ลุงอยากได้ ตัวต่อไปเนี่ยซันหนุ่มพอดีลุงข้ามไปลุงเอามาอยู่ด้านล่างนะซันหนุ่มเนี่ย ulti แรงมากคู่ต่อสู้ติดสถานะก่อนแล้วโดน ulti คือเคลื่อนไหวไม่ได้เนี่ยมันจะเพิ่มคีลุงว่าดีแต่ว่าข้อด้อยของมันก็คือตัวพวกนี้เวลา ulti ไปแล้วเนี่ยฝ่ามันจะ ulti ได้อีกทีอะนานมาก คือหลักๆอยู่ในทีมเนี่ยต้องมีตัว heal ตัว sup กันตาย ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมเยอะ ต้องพึ่งปัจจัยอื่นเยอะ พวก ซี ซี stun อะไรพวกนี้ก็ต้องจัดทีมดีๆ ถ้าเราจะใช้ซันเงสึตัวนี้นะ หรือว่าถ้าเราใช้ทีม speed เนี่ยโอเคเลย ตัวต่อไปจะเป็นสตาร์ค สตาร์คนี่คือดีมากๆ ลุงอยากได้มากหรือว่าลุงเศษแดงไม่พอ จับคู่กับเนลทีมเลือดไหลดีมาก อันนี้ก็ลุงแนะนำให้ปั้นนะ ถ้าชอบก็ปั้น ไม่ชอบก็ก็ข้าม เพราะว่ามันมาติดๆกันอะ ช่วงช่วงเฟสสองเนี่ยตัวดีๆมันจะมาติดๆกันเลย ตัวต่อไปก็คือไอเซนร่างสอง ตัวนี้ดีถึกทน ulti แล้วเพิ่มมีเกาะใครมาตีเกาะแตกก็จะลด fury แต่ลุงมองว่าลุงข้ามเพราะว่าลุงต้องเก็บเศษแดงไว้ใช้ตัวอื่น ชิรายุกิมันใกล้มาแล้ว ตัวต่อไปเนี่ยโยรุอิจิ ตัวนี้ดีมากๆนะ แล้วเป็นหอเสือขาวด้วย ลุงว่าลุงจะปั้น แล้วใช้หนึ่งหนึ่งดี คือใช้ตีบอส ใช้ปกป้องเมืองคาราคุระ มันมันใช้บ่อย ลุงว่าลุงจะปั้นนะ ตัวนี้ดีนะ อย่างน้อยก็สี่ดาว ตัวต่อไปก็คืออิจิโกะมุกเงสึ ตัวนี้ก็ ulti แรงมากๆ ติดคีด้วย ถ้าถ้าคู่ต่อสู้มีสถานะ แต่ก็อยู่ในเคสเดียวกับซันเงสึก็คือหลังจาก ulti ไปแล้วเนี่ย กว่ามันจะมา ulti อีกรอบเนี่ย มันต้องโดนตีไปตีเขาเนี่ย รอบสองรอบสามรอบกว่าจะได้ ulti ถ้าเอาตัวนี้ลงเนี่ย ต้องมีตัว sup กันตายตัว heal เนี่ยมาช่วย ไม่ได้เก่งแบบตัวเดียวโดดๆก็คือต้องเล่นเป็นทีมถ้าตัวนี้ต้องมีตัว sup ตัวต่อไปก็คือไอเซนผีเสื้อนะ ตัวนี้เป็นสายดาบ แล้วก็ ulti แถวหน้า มันดี มากนะ ถ้าจับคู่กับไฮนาโกะ เพราะว่าพอไฮนาโกะเนี่ย ulti เนี่ยมันจะลดป้องกันเนี่ยลดเกราะแถวหน้าเนี่ยแล้วไอเซน ulti เนี่ยมันจะทำให้ damage มันแรงขึ้นแล้วถ้าตัวไหนตายเนี่ยมันก็จะเพิ่ม fury ให้ให้ตัวไอเซนมันด้วย บางครั้งเนี่ย ulti ติดติดกันได้ สอง รอบ เป็นตัวที่ดีแล้วก็ skill combo แรง แต่ว่ามันตีแถวหน้านะ มันต้องจัดทีมที่แบบลดเกราะแถวหน้า แล้วถึงจะใช้ไอเซนผีเสื้อได้ดี ลุงก็คิดว่าลุงจะข้ามเหมือนกันนะ แต่ลุงไม่ได้กาเพราะว่ามันมันก็เก่ง ตัวต่อไปมันเป็นพวกตัวกิจกรรมนะ งินงินนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ลด fury แถวหลัง เป็นตัวแก้ทางตัว damage ที่ดี แล้วก็ทีมที่พลังเยอะกว่าเรานะ จับคู่กับพวกชินจิเนี่ย ก็คือ ulti ไปเนี่ยลด fury แถวหลังเนี่ยวางเป็นตัวสุดท้ายเนี่ย มันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยแถวหลังเนี่ยไม่ได้ ulti กลับมานะ เราจะยืนได้นานขึ้นแล้วเราก็ทำลายแถวหลัง เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์ ตีบอสก็แรงนะ skill combo skill combo แรงกว่า ulti อันนี้คือควรปั้นเลยนะงินนะ ตัวต่อไปก็คือมัตสึโมโตะนะ ยู อาร์ ตัวเนี้ยดีมากๆ ใครจัดทีมเลือดไหลเนี่ย เจอตัวนี้นี่ต้องขอบอกเลยว่าหลอน เพราะว่าถ้าเรา speed ต่ำเนี่ย พอเขาตีมารอบแรกเนี่ย พอมัตสึโมโตะเนี่ยถ้าไม่โดน stun นะ เราล้างพวกสถานะหมดเลือดไหลอะไรเงี้ยคู่ต่อสู้ก็จะไม่ได้เอฟเฟกต์เลือดไหลหรือ damage จากเลือดไหล ใครที่ใช้ทีมเนลทีมเลือดไหลเนี่ย เวลาเจอมัตสึโมโตะเนี่ยต้องระวังต้องกระจายตัวเลือดไหลออกไปไม่ใช่ไปกระจุกทีมเดียว เพราะถ้าเข้ามัตสึโมโตะลงมาเนี่ยเท่ากับ damage เลือดไหลเราเนี่ยหายไปเลย หรืออาจจะวางแถวหลังก็ได้นะ ถ้ากลัว ซี ซี แถวหน้าโดน ซี ซี แถวหน้านะแล้วไม่ได้ ulti ล้าง buff พวกสถานะต่างๆ ก็เอาไปไว้แถวหลัง แต่ต้องเป็นทีมถึก เพราะว่าแถวหลังเราก็จะขาดตัว damage ไปหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็เป็นแท้งหงแดง ลุงใช้ไต่หอทั้งหงแดงทั้งหอหลัก ตัวต่อไปฮาริเบลท่องเที่ยว ลุงผิดหวังมากเลยตัวเนี้ย <laughs> แต่มันก็ยังใช้ได้ดีนะ ในหอหงแดงนะ เอาไปยืนแท้งใส่โซโซบล็อก แล้วก็โซจินตะ ให้มันติดบล็อก เอาไปยืนแถวหน้าไต่หอหงแดงอย่างเดียว เปลืองเศษแดงไม่ต้องปั้นเลย ต่อไปกิมจอคริสต์มาสนะ ปั้นก็ได้ไม่ปั้นก็ได้ แต่ว่ามันจะเก่งหนึ่งหนึ่งนะ ใน ศึกเคมปาจิหนึ่งหนึ่งเนี่ยเก่งมาก ถ้าใคร speed นำนี่เก็บได้ สองตัว สามตัวเลย ถ้าไม่ปั้นก็ไปใช้ยูรุจิ ตัวต่อไปเนลคริสต์มาส ตัวนี้ดีมากๆนะ หลัง ulti เนี่ยมีเพลงคริสต์มาสเนี่ยก็จะฮิวให้เพื่อน ทุกตัวนะ ลุงมองว่าควรจะปั้นเลย ตัวต่อไปเป็นอิโนเอะตัวนี้ก็ดีมากๆ เป็นตัวฮิวที่แรงมาก แล้วก็ถ้าปลุกอาวุธเนี่ยเปิดฉากมาเนี่ยก็คือมีตุ๊กตาหิมะสองตัวนะบนหัวกันเพื่อนตายเนาะ หลังจาก ulti แล้วก็จะมีตุ๊กตาหิมะกลับมาอีกสองตัวเหมือนเดิม ตัวนี้เป็นตัวฮิวดีมากๆ อันนี้ก็ควรปั้นนะ ลุงมองว่าควรจะปั้นเลย พี วี พี ก็ดี หนึ่งหนึ่ง ก็เก่ง ตัวต่อไปเนี่ยลูเคีย ลูเคียเนี่ยลุงมองว่าไม่ควรปั้นนะ มันมันก็เก่งอะแต่ว่ามันมาติดติดกันอะเศษแดงมันเยอะ ถ้าเราปั้นแบบสามดาวอะไรเงี้ย เอาเศษไปใส่ตัวอิโนเอะให้มันห้าดาวหกดาวดีกว่า ตัวต่อไปเนี่ย โยรุอิจิวาเลนไทน์ตัวนี้ damage แรงก็ควรจะปั้นเนาะถ้าไม่มีก็ข้ามได้ก็ดู damage แถวหลังของเราอะถ้าเราจะใช้สู้ศึกเคมปาจิเนี่ยมันมีสามทีมใช่ไหมเราก็ลองดูว่าเราจะเลือกตัวไหนมาใส่ทีมสามทีมเนี่ยตัว damage ทีมละสองตัวหรือตัวหนึ่งก็ได้อืมเราก็เลือกเอาตัวต่อไปเป็นคุจิกิลูเคียครบรอบสองปีของเซิร์ฟ global ก็คือตัวนี้เป็นตัว buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมนะอันนี้ก็ควรจะมีเลยใน arena ของเซิร์ฟตัวเองอ่ะก็ไม่ไม่ต้องสุดก็ได้สองดาวก็พอเพราะเป็นตัว sup ตัวแรกแต่ถ้าใช้ลงเคมปาจิอะไรเงี้ยก็ต้องอย่างน้อยสี่ดาวนะไปยืนแถวหลังเพราะว่าไม่ยืนแถวหน้าไม่น่าจะไหวรับ damage ไม่น่าจะได้นานตัวต่อไปก็คือเบียคุยะตัวนี้ดีมากๆนะครับเอาไว้กับทีมเลือดไหลก็จะแรงมากแล้วมันเป็นตัวที่ดีอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากมังกรฟ้าตัวอื่นก็คือถ้าเบียคุยะทำตัวไหนตายเนี่ยมันจะเด้ง fury มังกรฟ้าตัวอื่นมันจะไม่เป็นแบบนี้นะอันนี้เด้งมาเยอะเลยลุงก็ใช้ไต่หอก็คือตัวแบกเหมือนกันในหอมังกรฟ้านะตัวต่อไปเนี่ยซันเงสึเนี่ยลุงพูดไปแล้วพอดีลุงตกเลยมาวางแถวล่างอ่ะจากคลิปที่แล้วเนี่ยลุงบอกมาว่าตัวที่ไม่ควรปั้นนะ ก็คือเบียคุยะเคมปาจิไอเซนซันเงสึเนี่ยไม่ควรปั้นเปลืองทรัพยากรนะเก็บไว้ใช้กับตัวที่มันใช้ได้ยาวๆดีกว่าอ่ะตัวต่อไปก็คืออุราฮาระตัวนี้ดีมากนะใช้กับเนลก็คือเปิดมาเนี่ยเนลทำเลือดไหลปุ๊บอุราฮาระ ulti เนี่ยจะเพิ่มเกราะให้เพื่อนตัวนี้ลุงก็ใช้บ่อยใช้ประจำทั้งผ่านหอทั้งลง พี วี พี นะชินจินี่ก็คือ ulti เนี่ยจะลด fury ไปจับคู่กับงินเนี่ยดีมากๆเลยฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ulti ได้น้อยมากส่วนกิมจอเนี่ยหนึ่งหนึ่งดีเก่งแต่สักพักก็ใช้ไม่ได้นานนะมันใช้ตีบอสได้อะไรได้แต่ว่าถ้าปั้นมันก็จะเปลืองทรัพยากรแล้วก็ ulti มันโดนแถวหน้าด้วยต่อไปอะแทงถึกๆเยอะมาก ulti ไปก็ไม่เข้าคลิปที่แล้วเนี่ยลุงบอกว่าเคมปาจิไม่ควรจะปั้นเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะรีบอัพพลังให้ได้ตามที่เซิร์ฟเวอร์กำหนดเพื่อจะได้รับตัวละครเคมปาจิมันทำให้เราเปลืองทรัพยากรที่ใช้ในช่วงแรกๆเนี่ยลองดู status ตัวหลังอ่ะมันจะพลังเยอะกว่าเยอะเลยสมมติเราปั้นเคมปาจิเนี่ยไปดาวลงดาวลงเนี่ยลองดูครับพลังโจมตีเนี่ย ตัวเปล่าๆเลยนะยังไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ยพลังโจมตีเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกถัดไปมาดูของอิจิโกะฮอลโลเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบสามตัวต่อไปเนี่ยกิมจอห้าร้อยสิบเก้าตัวต่อไปเนี่ยอิจิโกะมุเงสึเนี่ยห้าร้อยเก้าแต่เราต้องดูดีๆนะดูโล่เนี่ยของเคมปาจิเนี่ยแปดสิบแปดอิจิโกะฮอลโลเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสามส่วนกิมจอเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งกิมจอมันก็คือมันจะบางกว่าอิจิโกะฮอลโลส่วนอิจิโกะมุเงสึเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถ้าดู status เนี่ยตัวเปล่าๆเนี่ยเรารู้เลยว่าเราควรจะปั้นตัวไหนแต่คนส่วนใหญ่อะเวลาเล่นแล้วอะก็อัพไปแล้วเลยเราเลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าตัวเก่าอะ status ตัวเปล่าๆมันเท่าไหร่ พอเวลาตัวใหม่มาเนี่ยมันเทียบไม่ได้ อันนี้ลุงก็เลยทำไว้ให้ดูว่าที่ลุงบอกว่าไม่ควรปั้นเพราะอะไร พอใช้ไประยะหนึ่งอ่ะของมันรีไม่ได้ เท่ากับมันไปจมที่ตัวเคมบจิอ่ะมาดูเซตต่อไปนะ เซตเลือดไหลนะ ลุงบอกว่าไม่ควรปั้นเบียคุยะให้สุด เอาใช้ช่วงแรกๆก็พอ ก็ลองมาดู status Attack เนี่ยร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนฮาริเบลเนี่ยสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนลเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็สตาร์เนี่ยห้าร้อยสิบเก้า พอดูแล้วก็รู้เลยว่าเบียคุยะไม่ควรทำ เพราะว่าของจะไปจมช่วงแรก มันจะทำให้เราไม่มีของปั้นตัวหลังๆที่ดีๆมาแล้วเราก็จะเบื่อ คือเราต้องวางแผนดีๆนะครับ อ่ะมาดูเซตต่อไป ตัวนี้เนี่ยไอเซน Attack เนี่ยสองร้อยสิบหก กิมจอคริสต์มาสเนี่ยห้าร้อยห้าสิบ ยูริจิเนี่ยห้าร้อยสามสิบสี่ คาเซชินิเนี่ยห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าดูตามเนี้ยกิมจอกับยูริจิเนี่ยใกล้ๆกัน แต่ว่ายูริจิเนี่ยมันเตะได้สี่ครั้ง มันก็มีโอกาสทำ damage มากกว่ากิมจอ ส่วนไอเซนเนี่ยหลังๆมาเนี่ย ulti ไม่เข้าเลยครับ ส่วนคาเซชินินี่ก็แรง แต่ก็รอบเดียวเหมือนกิมจอนะ ลักษณะจะคล้ายๆกัน อันนี้ลุงมองโยริจิดีกว่า เพราะมันเตะได้สี่ครั้ง ช่วงสุดท้ายเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ลุงขอขอบคุณมากๆนะครับ